รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับพี่อิงกี้อีกแล้วนะคะ ในรายการจิ๊กซอว์ต่อฝันค่ะ วันนี้เนี่ยอาชีพที่อิงกี้อยากจะพาไปรู้จักนะคะ เป็นอาชีพในฝันของน้องคนนึงค่ะ ใบ้ให้นิดนึงแล้วกันว่าเป็นอาชีพที่ทุกองค์กรต้องมี อาชีพอะไรนะ เฉลยเลยแล้วกันค่ะ คืออาชีพนักสร้างความสุขในองค์กรนั่นเอง
อาชีพนักสร้างความสุขในองค์กร ไหนใครเคยได้ยินบ้าง ยกมือขึ้นหน่อยครับ
แต่พูดชื่อนี้เนี่ยทุกคนอาจจะรู้สึกไม่ค่อยคุ้นเคยนะคะ พูดว่าเป็นอาชีพ เอช อาร์ น่าจะคุ้นเคยกว่า ว่าแต่น้องเจ้าของความฝันเนี่ยเขามีที่มาที่ไปของความฝันยังไง แล้ววันนี้มีอะไรสนุกสนุกให้ทำบ้าง ตามอิงกี้มาเลยค่ะ
ทำไมเจ้าของความฝันของเรา ถึงอยากเป็นอาชีพนี้กันนะ อะไรเป็นแรงบันดาลใจของเขากันล่ะ อยากรู้แล้วสิ ช่วงเปิดความรู้สู่อาชีพในฝัน
ทุกคนคะ แล้วนี่ก็คือน้องถิงถิง น้องถิงถิงเป็นเจ้าของความฝันนะคะ ของการเป็น เอช อาร์ นั่นเอง
น้องถิงถิงนี่เองที่เป็นเจ้าของความฝันในวันนี้ เราไปทำความรู้จักกับเธอเลยดีกว่าครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อถิงถิง อายุ สิบสาม ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนศึกษานารีค่ะ อาชีพที่หนูใฝ่ฝันอยากจะทำคืออาชีพ เอช อาร์ ค่ะ ซึ่งแรงบันดาลใจของหนูก็คือคุณแม่ที่ทำอาชีพ เอช อาร์ อยู่ค่ะ
ส่วนไหนของงานคุณแม่ที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจ
เห็นที่คุณแม่ทำหนูก็ลองแอบแอบไปดูก็
อืม
คุณแม่เขาทำเรื่องเกี่ยวกับเงินเดือนแล้วก็การสัมภาษณ์พนักงานค่ะ รู้สึกน่าสนใจมากเลยก็เลยอยากลองมาทำดูค่ะ
แอบดูคุณแม่ทำงานตั้งแต่อายุเท่านี้เลยนะครับ สงสัยจะอยากเป็นเหมือนคุณแม่จริงๆ
อืมน้องถิงถิงรู้ไหมว่าจริงๆแล้วงาน เอช อาร์ เนี่ยมีหลายส่วนมากเลย นอกจากส่วนเงินเดือน นอกจากส่วนการรับสมัครคนสัมภาษณ์งานแล้วเนี่ยยังมีอีกส่วนหนึ่งนะ เขาเรียกว่าเป็นนักสร้างความสุขให้กับองค์กร เคยได้ยินไหม
ไม่เคยค่ะ แต่ชื่อน่าสนใจมากเลยค่ะ
เออคิดว่าจากชื่อเนี่ยเขาน่าจะทำอะไร
สร้างความสุขให้กับทุกๆคน
อ่า feel แบบร้องเพลงอะไรอย่างงี้ไหม
เออ สงสัยอันนี้จะเป็นอาชีพในฝันของพี่อิงกี้แล้วล่ะครับ
ประมาณนั้นก็ได้ค่ะ
<laughs> จริงๆอ่ะเหมือนกับเวลาที่น้องถิงถิงไปโรงเรียนอ่ะ เวลาที่เราไปโรงเรียนมันมีความสุขไหมเดี๋ยวนี้
ก็ยังไม่อยากตื่นค่ะ หนูง่วงนอนมาก
ลองคิดดูถ้าเกิดว่าเราไปโรงเรียนทุกวันน่ะแล้วทุกวันที่โรงเรียนมีความสุขมากๆเลยเราจะอยากไปไหม
อยากไปค่ะ หนูจะตื่นเองโดยไม่ต้องให้แม่ปลุกเลยค่ะ
แปลว่าทุกวันนี้
ก็ต้องให้แม่ปลุกค่ะ
คุณแม่ปลูก
ใช่
เหมือนกันถ้าเกิดว่าเวลาเราเรียนจบมาแล้วนะแล้วไปทำงานที่องค์กรหรือบริษัทเวลาที่เราไปทำงานแล้วเรามีความสุขอะทุกคนก็จะอยากไปทำงานใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยแหละก็คืออาชีพนักสร้างความสุขในองค์กรวันนี้เนี่ยพิงได้นัดพี่คนหนึ่งไว้เขาเป็นคนที่มีประสบการณ์ยาวนานในสาย เอช อาร์ เดี๋ยวเราไปคุยกันว่าอาชีพ เอช อาร์ ทำอะไรแล้วนักสร้างความสุขในองค์กรเนี่ยมีหน้าที่อะไรแล้วก็สำคัญยังไงพร้อมหรือยัง
ได้ พร้อมมากค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปคุยกันเลยค่ะ มาถึงแล้ว
ไม่รู้วันนี้เจ้าของอาชีพ เอช อาร์ ที่พี่อิงกี้นัดไว้ จะเตรียมข้อมูลอะไรเกี่ยวกับอาชีพนี้ไว้รอน้องถิงถิงบ้างนะครับเนี่ย
นัดพี่สตังไว้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าอยู่ไหน
พี่สตางค์อยู่ชั้นสองนะคะเดี๋ยวเชิญที่ชั้นสองได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ก็คือพี่สตังที่พี่อิงกี้บอกไว้นะคะ พี่สตังเป็น เอช อาร์ แบบมืออาชีพประสบการณ์แบบหลายปีมาก แนะนำตัวกับทุกคนหน่อยค่ะ
ได้เลยครับอ่าสตังค์นะครับ เป็น เอช อาร์ Director นะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายทรัพยากรบุคคลของบริษัท จี คิว ครับ ผู้ผลิตและจำหน่ายเสื้อผ้าในแบรนด์ จี คิว ครับ
พี่สตังค์ทำงานในสายงาน เอช อาร์ มานับสิบปีครับ รับรองเลยว่าวันนี้ถิงถิงจะได้ข้อมูลของอาชีพนี้ไปเต็มๆ
คุณแม่หนูทำงาน เอช อาร์ ค่ะ เห็นว่าที่คุณแม่ทำมันน่าสนใจดีก็เลยอยากเป็นแบบคุณแม่บ้างค่ะ
อืม อย่างนี้ขออธิบายฟังก์ชันโดยรวมของ เอช อาร์ ก่อนเนาะจะได้เข้าใจภาพรวมนะครับ
ได้
จริงๆ หลักๆอาจจะแบ่งเป็น สอง ส่วนที่เราเรียกว่า เอช อาร์ เอ็ม กับ เอช อาร์ ดี นะครับ เอช อาร์ เอ็ม เนี่ยจะเป็นฟังก์ชันหลักเป็นการทำเงินเดือนอย่างที่น้องทีบอกเมื่อกี้เลย แล้วก็จะเป็นการรับคนเข้าทำงานหรือสรรหาบุคคล แต่ฟังก์ชันที่ สอง ที่ เอช อาร์ ดี เนี่ยมันคือ เอช อาร์ Development คือการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาตัวองค์กร พัฒนาตัวบุคลากรของเรา แล้วก็พัฒนาและส่งเสริมความสุขในบริษัทนี้ด้วย
คำว่า เอช อาร์ ในหัวหนูเปลี่ยนไปเลยค่ะ คือมันเยอะมากจริงๆค่ะ
อืมแล้วก็เหมือนที่พิงค์บอกค่ะว่าเขามีนักสร้างความสุขให้องค์กรใช่ไหมคะซึ่ง
ใช่ครับ
หน้าที่ของคนที่ทำอันเนี้ยค่ะทำไมต้องมีคนที่สร้างความสุขให้กับองค์กรล่ะคะ
อืม ถ้าพูดกันตามตรงก็คือจริงๆ การทำงานเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเนาะสมมติว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราอยู่ในออฟฟิศประมาณ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมงเลยก็เป็นส่วนสำคัญถูกไหมครับ ในอดีตในการทำงานอาจจะเป็นแค่มาทำงานเพื่อจะได้รับผลตอบแทนกลับไปนะครับ
อืม
แต่ตอนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตและความสุขในการทำงานมีผลตรงต่อ performance หรือผลการทำงานของคนเหล่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราอะทุกคนที่เข้ามาอยู่กับ
อืม
จี คิว เนี่ย journey ที่เขาเข้ามาวันแรกจนถึงวันสุดท้าย เราต้องการให้เขามีความสุข และรู้สึกว่าไม่ใช่แค่มาทำงาน แต่เป็นการทำงานที่รู้สึกว่าเติมเต็มชีวิตในบางส่วนด้วยครับ
อืม
โอ้โหพี่สตังค์ฟังแล้วเคลิ้มเลยนะครับ อยากจะขอสมัครงานที่นี่แล้วละสิอะฮิ
ทาง จี คิว ครับเราให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็น ลำดับต้นๆด้วย เพราะว่าเรื่อง culture เรื่องการอยู่ด้วยกันเป็นเรื่องสำคัญมากๆครับแล้วก็ต้องพูดตามตรงว่าเทรนด์หลังจากผ่านโควิด
อืม
สิบเก้า ที่ผ่านมาครับมันจะมีหลายๆส่วนที่เริ่มลาออกจากงานเยอะขึ้นไปเปิดธุรกิจส่วนตัวเยอะขึ้นเพราะคนทำงานแล้วรู้สึก
อืม
burnout หรืออะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเป็นส่วนช่วยในการ retain หรือทำให้คนรู้สึกว่ายังอยากมาทำงานแล้วก็ไม่อยากลาออกจากที่ทำงานด้วยครับและพอในปีหลังๆมาเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของความสุขทางด้านกายเริ่มมีเรื่องสุขภาพจิตเริ่มสุขภาพจิตใจบางที่มีถึงขั้นที่มีนักจิตวิทยามานั่งให้คำปรึกษาหรือคุยเรื่องงานด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างตรงนี้มันเป็นส่วนประกอบของการ
อืม
ส่งเสริมความสุขในองค์กรครับ
อืมเป็นยังไงฟังแล้วรู้สึกอยากทำอาชีพนี้ไหม
อยากค่ะรู้สึกน่าสนใจมากๆเลยค่ะตอนแรกก็มีแค่เห็นว่าเรื่องเงินเดือนแล้วก็การสัมภาษณ์แต่พอได้ฟังแล้วรู้สึกน่าสนใจเพิ่มขึ้นแบบล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ตาเป็นประกายเลยนะครับน้องถิงถิง สงสัยอยากเป็นอาชีพนี้จริงๆ
แล้วนักสร้างสุขในองค์กรเนี่ยเขามีหน้าที่รับผิดชอบยังไงบ้างคะหนูอยากรู้
โอเค จริงๆมันเริ่มจากการที่เราต้องเข้าใจก่อนว่าความสุขของแต่ละบุคคลคืออะไรเนาะเพราะว่าในแต่ละองค์กรก็ประกอบไปด้วยคนหลายเจน
อืม
คนหลายช่วงอายุ แล้วก็พูดถึง value ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นปกติแล้วเราจะเริ่มจากการทำแบบสำรวจหรือทำ survey นี่แหละ ดูว่าจริงๆแล้วมองหาอะไรร้องขออะไรในองค์กร เพื่อทำให้เขามีความสุขมากขึ้น หลังจากนั้นเราก็เอาข้อมูลตัวเนี้ยมาวิเคราะห์ว่าเราจะทำกิจกรรม
อ๋อ
หรือทำการส่งเสริมด้านไหน เพื่อให้คนมีความสุขมากขึ้นในองค์กรครับ
แล้วเวลาเราจะไปสำรวจเขาจะกล้าบอกเหรอคะว่าเขาอยากได้อะไรหรือแบบเขาแบบอยากร้องทุกข์อะไรเราเพราะว่าเป็นหนูหนูยังไม่กล้าเลยค่ะอยากแบบนิดนึง
อย่าว่าแต่น้องถิงถิงเลยครับ ขนาดพี่เอง อยากจะขออะไรจากหัวหน้าทุกวันนี้ ยังจะกล้ากลัวอยู่เลยครับ
จริงๆมันมีส่วนประกอบหลายปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกที่พี่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้คนกล้าพูดคือวัฒนธรรมองค์กร
อืม
ถ้าเราส่งเสริมว่าให้ทุกคนสามารถพูดได้ว่าต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรตัวเนี้ยมันก็จะทำให้
อืม
feedback ที่เราได้มาหรือข้อคิดเห็นที่เราได้มาจะชัดเจนมากขึ้น แต่มันก็จะมีส่วนอื่นๆ อย่างเช่นการตั้งคำถามไม่ให้รู้สึกว่ามันเป็น negative เกินไปหรือรู้สึกว่าเวลาเขาตอบมาแล้วมันจะมีผลต่อชีวิตเขาหรือมีผลต่อการทำงานของเขาหรือไม่ หรือจริงๆท้ายที่สุดก็คือว่าเราสามารถทำแบบสอบถามที่ไม่ต้องให้ใส่ชื่อ เพื่อจะเป็นการปิดว่าอ่ะคนเนี้ยคือใครหรือยังไง
อืม
แต่เราสามารถวิเคราะห์จากสิ่งที่เขาตอบมาและคะแนนที่เราให้มาได้ครับ
อาชีพนี้ดูเป็นพลังบวกมากเลยค่ะ
อืม
อืม
ชอบ
อันนี้ดูแบบมีรายละเอียดเยอะแล้วก็น่าจะมีหลายคนต้องช่วยกันทำใช่ไหมคะพี่ตัง
ใช่เลยครับใช่เลยครับทุกฟังก์ชันที่เราคุยกันเมื่อกี้พี่เป็นคนดูภาพรวมแต่คนที่เป็นมืออาชีพจริงๆแล้วดูแลเรื่องนี้ของ จี คิว จริงๆได้อย่างยอดเยี่ยมคือน้องอีกคนหนึ่งในทีมพี่เขาชื่อน้องลูกท้อเขาทำงานเรื่องนี้ทุกวันแล้วก็ลงลึกกับมันทุกวันจริงๆครับ
ค่ะ
แล้วหนูจะได้เจอพี่คนนั้นไหมคะ
วันนี้หนูจะได้เจอเขาและได้ทำกิจกรรมกับเขาด้วย
ถ้าทุกองค์กรมีความสุข มันคงเป็นอะไรที่ perfect มาก ๆ เลยนะครับ ในตอนหน้าเรายังมีกิจกรรมสนุก ๆ ของอาชีพนักสร้างความสุข ไว้รอน้องถิงถิง และทุกๆ คนเหมือนเดิม แต่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
โอเค